สวัสดีค่ะ พี่กั้งยูไลท์ชวนทุกคนมาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรง สุขภาพสัมพันธ์กับหลอดเลือด สุขภาพดีหลอดเลือดดี หลอดเลือดเนี่ยมีทั่วร่างกาย และสัมพันธ์กับสุขภาพของเรา ในระบบหัวใจมีหัวใจเนี่ยเป็นตัวปั๊ม มีหลอดเลือดเนี่ยเป็นตัวส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หลอดเลือดขยับตัวตามการเต้นหัวใจ หัวใจบีบตัว หลอดเลือดขยายออก หัวใจคลายตัว หลอดเลือดหดเข้า อายุเพิ่มขึ้น โครงสร้างของหลอดเลือดเปลี่ยนไป การขยับตัวของหลอดเลือดน้อยลง มีภาวะหลอดเลือดแข็งตัว อายุของเราเท่ากับอายุของหลอดเลือดนะคะชวนทุกคนป้องกันชะลอวัยหลอดเลือด ออกกำลังกายแบบแอโรบิก วิ่ง เดินเร็ว ว่ายน้ำ เคลื่อนไหวร่างกาย ให้หัวใจเนี่ยเต้นเร็วขึ้น แต่ถ้าใครไม่สม่ำเสมอในการออกกำลังกาย พี่กั้งมีตัวช่วย โอเมกทีพัทน้ำมันปลาของพี่กั้ง มีโอเมก้าสาม ช่วยลดความเสี่ยงของหลอดเลือดและหัวใจ ผสานถึงสี่น้ำมัน น้ำมันกระเทียม น้ำมันจมูกข้าวสาลี วิตามินอีสกัดจากถั่วเหลือง และน้ำมันปลาทะเล